สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน BMW X ห้า ครับเดี๋ยวเราไปชมครับ คุณลูกค้ามาไกลจากจังหวัดสกลนครเลยทีเดียวฮะ ได้มีการเปลี่ยนจอตรงรุ่นเลยนะฮะแต่หน้าตาละไม้คล้ายของเดิมครับ เอ๊ะจริงหรือเปล่าน้อง น้องเปลี่ยนหรือเปล่า นี่ครับ ทัชสกรีนเลยครับแอปพลิเคชัน เนี่ยท่านผู้ชมครับมันคือระบบ Android ครับ แบบแรกเรียกว่า เอ็ม เอ็กซ์ Player ฮะเป็นการเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังกันนะครับ ก็เล่นทุกสกุลไฟล์ครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดู เ เจ้าเก่าครับ แบ่งเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะฮะ สะดวกสบายมากครับ
마치 꿈 같아 정말로 평범한 나의 인생을 바꿔준 넌 나의 dancing queen. 지루한 나의 일.
โฮมครับหรือจะใช้ไอไดหมุนก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเหมือนกันครับกดแอปพลิเคชันนะแล้วก็เลื่อนมาที่ จุกครับตัวโปรดครับ ระหว่างที่มันฟังจุกไปที่ Google Map ได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาครับ
I
ก็สามารถสั่งเสียงได้ฮะ
am so in love with you.
ไม่มีปัญหาครับ
Whatever you want to do is alright with me.
คุณต้น คุณต้น เนี่ยทำการค้นหาสิ่งที่ท่านพูดไปครับ
You make me feel so brand new.
แต่พอดีเราอยู่ที่คุณต้นอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยว
And I wanna spend my whole life with you.
เนี่ย
Let me say it since, since we've been together,
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Play Store ครับ
loving you forever is what I need. Yeah. Oh, let me be the one you come running to.
นี่ครับ YouTube ครับ ก็มีทุกคอนเทนต์เลยฮะ YouTube สะดวกสบายครับ ทุกศิลปิน โอเคครับเลยเดี๋ยวข้ามไปครับ YouTube ก็มาในส่วนของเอ่อดิจิตอลทีวีฮะ ตัวนี้เราใช้ของ Asuka ฮะ ความเร็วสูงทีเดียวฮะตัวนี้ครับ
การเงิน
อ่าสักครู่ครับ Asuka ปึ๊บ
ไสยทัศน์ เห็น
เปลี่ยนช่องโดยใช้รีโมทนะฮะ
กูนำเสนอ
ปึ๊บ
สิ่งที่กูนำเสนอและมีคุณค่าต่อประเทศ มึงก็เอาเงินมา
จริงๆแล้ว
ครับออกก็ตัวนี้
ทางเราก็
โอเคครับ แล้วก็กล้องหลังก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ โอเคครับไปสนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะสามารถติดต่อได้ผมกับต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า และพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ